NTV เพื่อความสนุกและความบันเทิง
เขมรลอบกัดอีกแล้ว เจอระเบิดใหม่อีกสองลูก แบบนี้ไม่ไหวแล้วจริงๆ เฮ้ยนี่มันเรื่องใหญ่เลยนะ คือถ้ายังจำกันได้ช่วงกลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา มันมีเหตุการณ์ระเบิดที่แนวชายแดนฝั่งไทย ที่ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานี ทหารไทยเราไปลาดตระเวนกันตามปกติ แต่ดันไปเหยียบกับดักเข้า ระเบิดตูมสนั่น เจ็บกันไปสามนาย หนักสุดนี่ถึงขั้นขาขาดเลยนะ บอกเลยว่าหดหู่มาก ตอนแรกก็ยังไม่แน่ใจว่าเป็นระเบิดจากไหน แต่มาวันนี้ชัดเจนขึ้นแล้ว เพราะล่าสุดหน่วยเก็บกู้ทุ่นระเบิดของไทยเราไปตรวจพื้นที่แถวนั้น แล้วก็ไปเจอเพิ่มอีกสองลูก ใช่สองลูกเต็มๆ คือมันต้องตกใจปะวะ เพราะมันคือระเบิดมันไม่ใช่ขนม ไอ้ระเบิดที่ว่านี้วางไว้ในจุดที่ไม่เคยมีมาก่อน แถมเป็นรุ่นใหม่ที่ทางการเรียกว่า พี เอ็ม เอ็น ทู แบบนี้มันไม่ใช่ของไทยแน่ๆ คำถามคือ และมันของใครล่ะ ไทยไม่ได้วางแน่นอน แล้วใครมันจะมาทำเรื่องแบบนี้ในพื้นที่ไทย พอเรื่องแดงขึ้นมาฝั่งกัมพูชาก็ออกมาแก้ตัวทันที บอกว่าอาจเป็นของเก่า อะไรต่ออะไรโยนความผิดไปมา แต่ฟังแล้วมันก็ไม่ make sense เพราะพื้นที่ตรงนั้นหน่วยไทยเคยเข้าไปเคลียร์ทุ่นระเบิดมาเรียบร้อยแล้ว เคยยืนยันว่าปลอดภัย ไม่มีเหลือ แล้วทำไมตอนนี้กลับเจอใหม่ กองทัพไทยเลยไม่รอช้า สั่งทีมวิศวกรทหารลงพื้นที่กวาดล้าง ตรวจสอบพื้นที่โดยรอบทันที พร้อมเก็บหลักฐานทั้งหมดเอาไว้ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องระเบิดธรรมดา แต่มันหมายถึงการลอบกักชัดๆ ฝ่ายรัฐบาลไทยก็เริ่มเคลื่อนไหวแล้ว เตรียมยื่นเรื่องต่อองค์กรระหว่างประเทศ ทั้งสหประชาชาติ ทั้งองค์การสัญญาห้ามทุ่นระเบิด จะเอาให้ถึงที่สุด เพราะแบบนี้มันไม่แฟร์เลย ประเทศเราสงบมานาน ไม่ได้อยากหาเรื่องกับใคร แต่ก็ใช่ว่าจะยอมให้ใครมารังแกแบบนี้ ถามจริงถ้าเกิดเหตุแบบนี้ซ้ำอีก ทหารหรือลูกหลานชาวบ้านเดินไปเจอระเบิดอีก จะให้เราทำยังไง ถึงเวลาที่เขมรต้องออกมารับผิดชอบอย่างจริงจัง ไม่ใช่แค่แก้ตัวไปวันๆ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆ และมันไม่ใช่แค่ความขัดแย้งชายแดนธรรมดา แต่มันคือชีวิตคนจริงๆที่ต้องมาเสี่ยง เพราะเกมการเมืองหรือความตั้งใจของใครบางคน และถ้าเขมรคิดจะลอบกัดแบบนี้อีกละก็ บอกเลยว่าต้องเจอของจริงแน่นอน ก็ลองนึกภาพดูว่าฝ่ายไทยเราเหนือกว่าทุกกระบวนท่า แต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขมรถึงยังจองล้างจองผลาญไม่เลิกสักที หรือบางทีอาจจะคิดว่าไทยเราไม่ทำอะไรหรือเปล่า หรือมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ฝ่ายไทยไม่ทำอะไรเขมรในยุคปัจจุบันนี้ ก็ลองนึกดูเอา จะยังไงก็ตามแต่นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทหารกล้าทุกนายที่เสี่ยงชีวิต ซึ่งก็ขอให้ผ่านเหตุการณ์ไปโดยเร็วและจบลงด้วยดี หากว่าเรื่องนี้มีอะไรซ่อนเร้นลึกลับจากเรื่องส่วนตัวของใครบางคน ก็ขอให้เห็นอกเห็นใจกัน นึกถึงเบี้ยตัวน้อยๆตัวหนึ่งที่เขาไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร ที่เขาต้องมาเจ็บมาตายเพื่อเรื่องส่วนตัวของใครบางคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดตามด้วยนะคะ ทางช่อง YouTube NTV เอาไว้พบเจอกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปต่อๆไป สุมาลีหมีเทาดำ รายงาน